คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจาก Basic Power App ตัวแรกนะครับ จะเป็นวิธีการสร้าง Object ต่างๆ แล้วก็จะมีตัวแปรบางส่วนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้ผมก็ได้สร้างObject ที่อาจจะมีการใช้บ่อยในการสร้าง Power App นะครับ ก็เดี๋ยวมาแนะนำเลยครับ ตัวแรกจะเป็น Text Label นะครับ เป็นการแสดงผล text ตัวถัดมาเป็น Text Input อันนี้จะเป็นเหมือน text box เอาไว้กรอกข้อความต่างๆ ได้นะครับ ถัดมาเป็นปุ่ม button นะครับ อันนี้เราสามารถเขียนโค้ดลงไปเพื่อบอกให้ปุ่มเนี้ยเวลากดให้มันทำอะไรสักอย่างได้ เดี๋ยว จะมีสอนนะครับ ถัดมาเป็น Gallery Gallery เนี่ยจะเป็นการแสดงผล Table อย่างเช่นเราต้องการนำ Data จาก SharePoint มาแสดงผลก็จะใช้ Gallery นะครับ อันนี้ถัดมาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้จะใช้เพื่อการตกแต่งก็ได้ หรือว่าเราจะเขียนโค้ดคล้ายๆกับ button ก็ได้แบบให้คลิกแล้วก็ให้มันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถัดมาอันนี้เป็นคอนเทนเนอร์นะครับ เอาไว้จัดรวมกลุ่ม Object ต่างๆ ให้มันเป็นกลุ่มให้มันเป็นระเบียบนะครับ ถัดมาเป็น Image อันนี้เป็นการแสดงผลรูปสุดท้ายที่จะแนะนำจะเป็น Combo Box นะครับ จะเป็นเหมือน drop down list ที่เราสามารถ search ได้ เราสามารถเลือกรายการได้หลาย ๆ อันนะครับ หรือเลือกอันเดียวก็ได้ เรา setting ได้หมดนะครับสำหรับ Object ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันถัดไปจะเป็นคำสั่งต่างๆ มาดูอันแรกเลย อันแรกคำสั่ง set นะครับ เวลาเราต้องการสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่ง มันจะมีตัวแปร 2 ประเภทนะครับ เป็นตัวแปร global กับตัวแปรที่เป็น local ต่างกันยังไง ตัวแปร global เนี่ยจะใช้ได้ทุกสกรีนเลย ไม่ว่าไปสกรีนไหน เราเรียกใช้ตัวแปรตัวนี้ จะเห็นหมด จะใช้ได้หมด แต่ว่าถ้าเป็นตัวแปร local เราจะใช้คำสั่ง update context ซึ่ง ตัวแปรที่เราสร้างมาตัวเนี้ยจะใช้ได้แค่สกรีนเดียว ก็คือสกรีนที่มีคำสั่งนี้นะครับ วิธีการก็คือ ใช้ set นะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึงอันนี้นะครับ โอเค พารามิเตอร์ตัวแรกเราจะใส่เป็นชื่อตัวแปร ซึ่งเราจะใช้อะไรก็ได้แล้วแต่เราเลย ตัวที่ 2 จะเป็นค่าที่เราต้องการ เอามาใส่ใน ตัวแปร อย่างตัวอย่างนี้ผม ใช้เป็นข้อความจาก text box ตัวนี้ เราก็จะ ใช้ชื่อของ text box นะครับด้วย dot text นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดึงข้อความจากใน text box มาใส่ในตัวแปร เวลาเรากดปุ่มนะครับ อย่างนี้ หรือว่าเราจะ fix เป็น text ไปเลยก็ได้ โดยจะต้องครอบด้วยฟันหนูนะครับ แบบนี้ แล้วก็ใน 1 ปุ่มเนี่ย มันมีหลายคำสั่งได้ อย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างมี 2 คำสั่งนะครับ แต่ละคำสั่งจะต้องคั่นด้วย semicolon ถ้าไม่มีก็มันจะ error แบบนี้โอเคส่วนการแสดงผล อันนี้ผมก็ดึง text label มานะครับ แล้วก็ตรงช่อง text เนี่ย ผมก็ใส่ชื่อตัวแปรที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้เนี่ย มันก็จะแสดงได้เดี๋ยวผมลอง preview ให้ดูแล้วเปลี่ยนข้อความ กดปุ่ม อันนี้ก็ข้อความก็จะเปลี่ยนละประมาณนี้ ส่วน update context เหมือนเซตเลย แต่ว่า update context จะเป็นใช้กับตัวแปร local นะครับ เหมือนกัน text 2ตัวนี้นะครับสำหรับ set กับ update context ก็จะมีเท่านี้นะครับ ถัดมาจะเป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับเกี่ยวกับ table นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูวิธีการ connect กับ SharePoint ก่อนให้เรามาที่ data แล้วก็กด add data มาที่ connector นะครับ SharePoint แล้วก็เลือกเป็นชื่อเรา อันนี้ก็จะแสดงlist รายการของ SharePoint ของเราทั้งหมดนะครับ หรือว่าถ้ามันเยอะมากเราหาไม่เจอ เรา copy URL ของ SharePoint มาแปะตรงนี้ แล้วกด connect ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะแสดงSharePoint list ทั้งหมด สมมุติผมเลือกแค่ 3 อันนี้ ก็เลือก 3 อัน กด connect มันก็จะมาขึ้นด้านซ้ายตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ connect กับ SharePoint ต่อมา table ที่อยู่ใน SharePoint เนี่ย มันจะเรียกว่า collection นะครับ ต่อไปนี้ผมจะพูดว่า collection นะครับ ถ้าพูดถึง table ก็วิธีการดึง Data จาก SharePoint มาไว้ใน collection นะครับคำสั่งแรกจะมีเป็น clear collect หมายความว่าเราเคลียร์collection นี้ก่อน แล้วเราค่อยเอา Data จาก SharePoint มาใส่ใน collection นี้นะครับสมมติผมกดปุ่ม อันนี้เป็น Gallery นะครับ จะเห็นว่า Gallery เนี้ยก็คือเอา collection เมื่อกี้มาแสดง ซึ่ง collection เนี้ยก็มาจาก SharePoint นั่นเองถ้าต่อมาเราต้องการเคลียร์ collection นั้นนะครับ เราใช้คำสั่ง clear ตามด้วยชื่อ collection ที่เราสร้างมา กด clear ปุ๊บ ก็จะหายไป ต่อมาเป็น collect นะครับ collect เนี่ยจะต่างกับ clear collect สองคำสั่งนี้นะครับ จะต่างกัน ต่างกันตรงที่ว่า clear collect เนี่ย มันจะเคลียร์ก่อน แล้วค่อยนำ Data เข้ามาใส่ใหม่ แต่ collect เนี่ย มันจะไม่เคลียร์ มันจะเอา Data มาต่อเลยอย่างเช่น Data อยู่ 4 record ตรงนี้ ผมกด collect มันก็จะดึง Data มาต่อตรงนี้เลย กดไปเรื่อยๆ มันก็จะมาเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าถ้า clear collect มันจะเคลียร์หมดเลยเนี่ย ก็จะเหลือแค่นี้ 4 record ประมาณนี้นะครับ ตัวถัดมา อันนี้ ในกรณีที่เราต้องการฟิลเตอร์ค่าจาก SharePoint เราจะใช้คำสั่งฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ตรงนี้ตามด้วยชื่อ SharePoint แล้วก็เงื่อนไขของมันคอลัมน์ที่ชื่อว่า name มีค่าเท่ากับ pen นะครับก้อนนี้ก็จะฟิลเตอร์มา แล้วก็เราจะใช้กับคำสั่ง clear collect นะครับ เพื่อที่เราจะได้เอา Data ที่เราฟิลเตอร์มาเนี่ยมาใส่ใน collection ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นการอธิบายต่อในเรื่องของ Search นะครับครับสำหรับตัวแปรในคลิปที่ 2 ก็จะมีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตัวแปรที่เหลือจะอธิบายเพิ่มเติมในคลิปที่ 3 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อได้เลยครับ